แบงค์แบงค์แบงค์รู้เบอร์ดิแบงค์แบงค์คือจังลูกมึงสิหิวนี่ล่ะแบงค์ แบงค์
ยังไง
หิวบรรลุเก่าแล้วบรรลุเก่าแล้วบรรลุเก่าแล้วจะได้บรรลุแบงค์
เออพอดีกูอยากเลย
เอามึงกินว่าอยู่ไหน
นี่นี่ซูเปอร์ยังกันนะ
แบงค์ มาข้าวเจ้าซีโอ
อ๋ ออันนี้มันเป็นไอแคมเปญ
ของดีแท็กอ่ะ
ของดีแท็กดีทั่วดีถึงตัวนี้
ใช่
อ๋ออันนี้เป็นร้านเกาเหลา
เกาเหลาเซียงจีเลือดหมูในเบิ้ม
ของเซนจี
มึงมาสิกินได้ดิแบงค์แบงค์มึงสั่งไอ้ลูกมึงกินได้แบงค์
อยากปะ อยากมาลวก
อยาก
อยากเดี๋ยวพ่อจะซื้อให้กิน
สั่งให้แน่แบงค์ดีเลยอ่ะ
ฮะ มันเป็นยังไงเนี่ยต้องสั่งได้ไหมเนี่ยต้องโทรเบอร์ป่ะ
โทรสั่งในเบิ่มอยู่ขอนแก่นโทรสั่งเลยเกาเหลาเลือดหมู
ดีแท็กดีแท็กเขาทำบิลบอร์ดร้านนี้ของเกาเหลาเซียงจี้
ดี เสียงจี
เออ
เสียงจี
เลือดหมูนายเบิ้มเออต้มเลือดหมูเฮ้ยเฮ็ดแบบนี้ก็ดี
เออ
มันช่วยผู้ประกอบการนะครับทำแบบนี้มันก็ดีด้วยมันได้ช่วยผู้ประกอบการแล้วก็ได้ช่วยให้
หมาหายอิ่มด้วย
หมาหายหิว
หมาหิวหายหิว
เออหมาหายหิวด้วย แล้วขอเบอร์นะ
อ๋อขอดูเบอร์
รหัสยังไง เราจะโทรนะครับ เราจะโทรนะครับนี่ที่เราใช้อยู่เป็นสัญญาณของ d t แทนะครับก็คือว่า d t แทเนี่ย
ขอเบอร์ขอเบอร์
เขาบอกว่า d t แทคลื่นใหม่ 700 เมกะเฮิรตซ์ก็คือว่าเขาพัฒนาคลื่นใหม่ตอนนี้ 700 เมกะเฮิรตซ์ละ d t แท
เอากด
เบอร์ครับผม 094 โทร
094 468
468 5495
5495เอาคุย
คือคลื่นเนี่ยคลื่นเขา 700 เมกะเฮิรตซ์คือเขาพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วก็ เน็ตก็ลื่นปลื้ดปาดปลุดพุดพุดเลยครับผมก็
ดีทั่วดีถึงทั่วไทยจริงๆครับ
ประมาณว่า ก็ประมาณว่าดีทั่วดีถึงสวัสดีครับร้านได้เบิ่มมาครับ ครับวันนี้สร้างต้มเลือดหมูครับ
เอา
ส่งบ้านหมกปึกครับ2 ถุง ข้าวเหนียว <laughs> ข้าวเจ้าถุงหนึ่งครับผมแล้วก็
เอาของหอมมะลิพอ
เจ้าอะไรมาผมหิวครับครับต้มเลือดหมู2 ถุงครับครับปืดปลาดีเลยวะ
เจ้าแรงเลยเนาะดีทั่วดีถึงสัญญาณมันไม่สะดุดเลย
แล้ว เราโทรมา
เราโทรมา
ครับผมครับบ้านหมกปึกครับ ครับ
เมื่อได้กินแล้วละปึ๊กเอาได้กินแล้วลงไปลงไปลงไป
ได้กินละ ปืนปาดมากไม่ว่าจะการโทรหรือว่าอินเทอร์เน็ตก็ ปืนปาดปืนปืนปืนนะครับของดีแท็นะครับก็คือว่า
เอาได้ดี เอา
คือเร็วแท้
น่ากินแต่ว่าอย่าบอกด้วยว่ามาหอดแล้ว
อีหลีเนี่ย
อ๋อมาหอดแล้วลูกปะใครมาใครมาหอดแล้วหอดแล้วหอดแล้ว
ปาดเตี่ยมมาก โอ้โหมาแล้ว
เร็วเดี๋ยวว่า
มาพอดีเลย
ครับประทับตา ประทับตา
โอ้โหประทับตาประทับตา
อ๋อประทับตาเพื่อนบอกนะ
รับตารับตารับตา เป็นคนตาเลยวะ
เนี่ย มึงก็เป็นยังเสียมันคนละประทับตาเนี่ยแล้วกูก็เป็นคนเล่นน่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ปาดได้เร็วปานเตรียมไว้ อีหลี
เร็ว
พี่น้อง ได้เร็วปานเตรียมไว้ เป็นไงก็คือสัญญาณ เร็วแรงจวดจ้านปลาดปาดพูดนะครับผมสัญญาณของเขาพี่โอ
โทษปุ๊บได้กินปั๊บเลยป่ะ
เอานั่นมาเอาถ้วยมานะมาแล้วบอกข้าเจ้านั่งลงข้าเจ้าอยากกินนั่งลงเห็นไหมครับนี่แหละครับ ความเร็วแรงของคลื่นสัญญาณ 700 เมกะเฮิรตซ์นะครับผมที่เขาพัฒนาไม่หยุดยั้งนะครับผมแถมเขายังได้ช่วยผู้ประกอบการด้วยนะครับผมได้ช่วยผู้ประกอบการแบบว่าคนที่ทำอาชีพขายของอะไรคือว่าได้ช่วยเลยมันเป็นแคมเปญดีทั่วดีถึงนะครับปั๊บได้กินไม่ต้องทาโดนครับผมสั่งมาไม่ว่าจะสั่งผ่านร้านผ่านนั่นผ่านนี่ผ่านเบอร์ก็ได้หมดนะครับเอาแกะไอ้ลูกหมากูหิวเดี๋ยว
เนี่ย ดีมากเลยนะ ใส่กูนี่
ไอ้มันกินเลือดมันยัง ดีแท็ขยายขึ้น 700 เมกะเฮิรตซ์มากกว่า 10,000 จุดทั่วประเทศนะครับ มากกว่า 10,000 จุดทั่วประเทศ
เอาแสดงว่าคันกูเขาปลาแต่มีสัญญาณแรงที่เก่าบ่ปังชัว
มี ก็คือว่าสัญญาณ 700 เมกะเฮิรตซ์เนี่ยเขาพัฒนานี่มีอยู่ประมาณหมื่นกว่าจุดโอ
โอ้
้
มันฟงมันฟง
วันนี้ไม่ใช่แค่การโทรนะครับไม่ใช่แค่การโทรที่แบบว่าไม่ใช่แค่การโทรแล้วแบบว่าปื๊ดป๊าดสัญญาณดีอินเทอร์เน็ตก็ดีตามด้วยแบบว่าเวลาเล่นละไม่ต้องรอโหลดอะก็คือได้เลยก็คือปื๊บปั๊บเลยครับมันสั่งปุ๊บมาปั๊บตรงนี้ผ่านเตรียมมาทั้งๆที่ไม่ได้เตรียมมา
ปั่นแก๊สประถ่ายอยู่หน้าบ้านด้วยนี่
เจ้ามาพ่อ เจ้าเป็นคนอยากกินต้มเลือดหมู
ขอมือให้มันให้มือเอีย
เอาแม่ลูกกูนะ
มันอมดูดเนาะ
ได้แม่ ต้มเลือดหมูบางทีอยากกินต้มเลือดหมูวันนี้ข้าวจ้าวอยากกินนะครับ
หมู
แคมเปญของดีแท็กอย่างกันนะดีทั่วดีถึงเนี่ยเนาะ
ใช่ดีทั่วได้ถึง
ดีทั่วดีถึงที่เขามีแคมเปญอุ้ยทำอย่างนี้มันดีที่แบบว่าเขาได้ช่วยผู้ประกอบการแล้วให้เราได้กิน
มันกินเป็นตาแซ่บเลย
แล้วก็ ขึ้นสัญญาณ
จริงๆนะถ้ามึงบ่ได้สัญญาณของ DTAC ที่ขยายไปกว่า700เมกะเฮิรตซ์มากกว่า 10,000 จุดทั่วประเทศนี่มึงบ่ได้กินง่ายปานนี้ได้แบ่งเอาบ่ได้โฆษณาอีหลีมึงเห็นบ่นี่มึงโทรปึ๊บติดปั๊บเขาเจ้ามาส่งปุ๊บเลยสัญญาณมันแห้งนี่มันเฮ็ดให้ผู้ประกอบการนี่ผู้ขายของได้ดีเนาะเขาเจ้าเนาะ
แล้วเวลาเล่นเน็ตเนี่ย ทุกคนในเวลาเล่นเน็ตถ้าใครใช้ของดีแท็กอยู่อะเวลาเล่นเน็ตจะสังเกตได้เลยว่า เน็ตเล่นดีเล่นเกมหรืออย่างก็จะโหลดรูปภาพ
เออมันลื่นไหลไม่สะดุดครอบคลุมทุกพื้นที่ดีทั่วดีถึงจริงๆนะ
กี่จุดนะของประเทศไทยทั่วสถาน
10,000 จุดทั่วประเทศไทยและก็บ่ได้หยุดแค่นี้เด้ขยายต่อพร้อม แบงค์มึงบังนู่นน่ะนะ
นะครับยังไงผมก็ขอบคุณดีแท็กนะครับผมที่พัฒนาขึ้น 700 เมกะเฮิรตซ์นี่กูว่าดู 700 เมกะเฮิรตซ์นี่อยู่ในหัวเลยคือครอบครัวแค่นี้ครับ
ให้ลูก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 กินแน่ให้ลูกกินแน่แบง
คลิปนี้เรามากินข้าวโจ
แบงแบง
เฮ้ย ทุกคนดูนะ ต้มเลือดหมูยั่วๆนะครับผม เราได้กินของอร่อยผู้ประกอบการได้ขายช่วงยุคโควิดนี้ครับก็คือว่าเราช่วยกันอย่าลืมครับ ทุกคน ภาคไหนที่มีของดีที่ขึ้นบอร์ดแบบเนี้ย ขึ้นบินบอร์ดให้แบบเนี้ย ภาคไหนมีของดีที่ดีแท็กขึ้นบอร์ดให้แบบนี้นะครับมาทำคลิปโชว์กันหน่อยนะครับผม แบบเนี้ย
มาอวดใช่ไหมเอามาอวดใช่ไหม
มาทำ ใช่มาอวดกันหน่อยแบบนี้
ต้องอวดต้องอวดของดีอ่ะของอร่อยที่ไหนที่ดีแท็กทำให้แบบเนี้ย อวดเลยทุกคนจะได้ตามไปกินด้วยทำไมลูกถ้าอวดแล้วจะได้ตามไปกินได้ไหมดีแท็กช่วยผู้ประกอบการให้ขายได้ขายดีดีด้วยดีถึงทุกคนอย่าลืมอวดกันนะผมจะรอนะครับผมเอามาเป็นวิดีโอหรือว่าเอามาเป็นคอมเมนต์ก็ได้ทุกคนถ่ายรูปมาดูก็ได้แบบให้มันติดบิลบอร์ดมาเลยผมจะได้ไปกินด้วยติดเบอร์โทรศัพท์มาเรื่องนี้นะ
ร้านเด็ดร้านดังนะครับ ทุกอย่างชีวิตนะครับ ชีวิตจะไม่มีสะดุดถ้าคุณได้เครือข่ายดีๆและคลื่นดีๆ700 เมกะเฮิรตซ์ของ dtac ที่สามารถครอบคลุมทั่วประเทศกว่า 10,000 จุด
ตามึงแหม <laughs> ตามึงเป็นอย่างว่า
ผมไม่นอน เล่นเกมเบิดคืนเลย
มันบ่มีสะดุดอะเนาะเลยเล่นยาวๆเนาะ แบงค์ให้กูกินน้ำเนี่ยแบงค์แบงค์แบงค์
โอเคครับผม
ไปหาบอกง่วดีกว่า
ไปรับงัวกันนะครับเพราะว่างัวข้าวเหนียวตอนนี้เขา อาหารดีแล้วจะไปรับนะครับผม
ชีวิตบ่มีติดขัดผมอยากให้ลองใส่ดีแท็กเบิงทุกคนครับมาลองเบิงว่ามันดีจริงคือจังผมว่าบ่ได้อยากโม้ไอ้นี่แต่อยากให้ลองว่าคลื่น700เมกะเฮิรตซ์ที่ขยายไปถึงขนาดนี้มันดีส่ำใดพี่น้องเอ้ยกูรอเดี๋ยววะนอนกันดอก